สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Safety Coach Podcast คุณอยู่กับผม ปราโมทย์โอภาสมงคลชัยครับ วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ mindset ครับ ว่า mindset เนี่ยมันคืออะไร แล้ว mindset มันมีความสำคัญยังไงบ้างต่อการทำชีวิตให้มันประสบความสำเร็จนะครับ มีโอกาสได้อ่านหนังสือของดร.แคลร์ ซึ่งเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดครับ แล้วก็เป็น นักจิตวิทยาด้วย ก็คือว่าดร.คาร์โรเนี่ย แกก็เป็นคนที่ อันดับแรกๆเลยนะ ในการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของ mindset ว่าคนเราเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จ ก็คือเรื่องของกรอบความคิด หรือที่เราเรียกว่า mindset นั่นเองนะครับ โดยการศึกษาของดร.แคโรพบว่า มี mindset เนี่ยสองอย่าง ก็คืออันดับแรกคือ growth mindset นะครับ ก็คือกรอบความคิดที่สามารถพัฒนาได้ และ mindset ที่2ก็คือ fixed mindset ก็คือกรอบความคิดที่ไม่คิดจะพัฒนานะครับ โดย2ตัวเนี่ยมันก็ เป็นสิ่งที่ติดตัวเรามาตั้งแต่กำเนิดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง mindset ที่เป็น mindset ในเรื่องของ growth mindset ก็คือเด็กทุกคนมีติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะครับ เราจะสังเกตว่าเด็กแรกเกิด หรือเด็กสักขวบ2ขวบเนี่ย เขาจะไม่มี ความรู้สึกในเรื่องของความกลัวนะ กล้าทำนู่นทำนี่ กล้าคิด แต่พอโตขึ้นเนี่ย เด็กเหล่านี้กลับมีความรู้สึกกลัว กังวล แล้วก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรผิดพลาด เพราะดูแล้วเป็นเรื่องน่าอาย แล้วก็ไม่ถูกใจในสายตาคนอื่น ซึ่งตรงเนี้ยเขาเรียกว่า fixed mindset โดย fixed mindset เนี่ยมันเกิดจากเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เขามีประสบการณ์ตั้งแต่เขาเกิดมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ครอบครัว และก็ ในชีวิตประจำวันนะครับ อย่างโรงเรียนเองเนี่ย ถึงขนาดว่าอาจารย์บางคนยังพูดเลยว่า เด็กเนี่ยเกิดมามีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็โรงเรียนเนี่ยทำลายความคิดสร้างสรรค์ของเด็ก ส่วนพ่อแม่มีหน้าที่ในการที่จะกลับมาซ่อมแซม แล้วก็สร้างความคิดสร้างสรรค์ให้กับเด็กๆทุกคนนะครับ ฟังแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหโรงเรียนทำร้ายเด็กๆจังเลยนะครับ แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับ ก็ลองดูตามความเหมาะสมว่าถ้าโรงเรียนไหนไปบด ไปบีบ ไปบังคับไม่ให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์ จนนำไปสู่เรื่องของ fixed mindset เนี่ย ผู้ปกครองก็พิจารณาดีๆนะครับ ว่าควรจะอยู่หรือควรจะหาโรงเรียนใหม่ เขาว่ากันว่าไอ้ตัว mindset เนี่ย มันก็แปลว่าความเชื่อแล้วก็ ทัศนคติที่เรามีตรงนั้น ใน Growth mindset เนี่ยมันคือกรอบความคิดที่พัฒนาได้ โดยคิดซะว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยถึงแม้ว่าวันนี้เราทำไม่ได้ก็เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มต้น เราก็ทำได้เท่านี้แต่วันหน้าเราสามารถทำมันได้ครับนี่คือความคิดของคนที่มี Growth mindset รวมไปถึงเวลาที่เราถูกใครว่าใครตำหนินะครับคนทั่วๆไปก็จะเสียใจ hurt แล้วก็จะไม่ทำสิ่งนั้นๆซ้ำครับแต่ปรากฏว่าคนที่มี Growth mindset ก็มองว่าเนี่ยสิ่งที่เขาบอกเขาเตือนมันดูแล้วน่าจะมีประโยชน์นะถ้าเป็นเรื่องจริงเราก็นำมาปรับปรุงชีวิตเราเองก็คงจะดีขึ้นครับอันนี้คือลักษณะของคนที่มี Growth mindset ก็คือว่าเขาจะไม่ค่อย ยอมรับ ในเรื่องของความล้มเหลวว่าเป็นสิ่งที่ มันไม่ดีหรือเป็นสิ่งที่รับไม่ได้นะครับก็คือถ้ามองแล้วจะเป็นคนประเภทที่ว่ายอมรับแล้วก็สามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าได้ด้วยความเชื่อของตนเองนะครับผมขออนุญาตพูดถึง Growth mindset นะครับของคนสองคนเนี่ยซึ่งหลายคนฟังแล้วก็อาจจะรู้สึกเบื่อได้ยินมาบ่อยแล้วนะครับแต่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจนะ อย่างยกตัวอย่างสตีฟ จ็อบส์เนี่ย ตัวจ็อบส์เองนะครับก็คือว่าเขาก็ถูกปฏิเสธ มาจากสังคมค่อนข้างมากครับเนื่องจากมีความคิดที่แตกต่างจากคนอื่น รวมไปถึง ในวันที่เขากลับไปที่มหาวิทยาลัยแห่งเก่า มหาวิทยาลัยของเขานะครับที่เขาเรียนมาแล้วไม่จบนี่แหละ รุ่นน้องก็ถามว่าตอนนี้สตีฟ จ็อบส์กำลังทำอะไรอยู่ครับสตีฟ จ็อบส์บอกว่าเขากำลังคิดค้นคอมพิวเตอร์ ซึ่งมันน่าจะบางเท่ากับหนังสือหนึ่งเล่ม คือน้องที่ได้ยินก็ขำแล้วก็หัวเราะว่าบ้าไปละดูแล้วมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับแต่ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นเนี่ย ไอตัว Mac Air เนี่ยบางมาก แล้วก็ iPad Air เนี่ยก็โคตรบางนะครับ บางจนแบบแทบจะบางกว่าหนังสือแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าสมมุติว่า Steve Jobs มี Fixed Mindset และ Steve Jobs เนี่ยเชื่อว่าโอ้โหสงสัยเป็นไปไม่ได้ว่ะน้องมันหัวเราะแล้วก็ถ้าทำไม่ได้เสร็จโอ้โหมันคงหัวเราะจนฟันร่วงฉันอยู่เฉยๆดีกว่านี่คือลักษณะของคนที่กลัวความผิดพลาดครับก็คือ Fixed Mindset แต่ Steve Jobs ไม่ใช่แบบนั้นเขาทำให้ดูนี่แหละนะครับคือคนที่มีกรอบความคิดที่สามารถที่จะขยายได้กรอบความคิดที่พัฒนาได้นะครับอีกหนึ่งคนคือแจ็คหม่า แจ็คหม่าเนี่ยหน้าตาพูดจริงๆครั้งแรกที่ผมเห็นผมตกใจมากเลยว่ามีคนหน้าตาแบบนี้บนโลกด้วย อัปลักษณ์มากนะครับคือความรู้สึกแรกนะ แต่พอมาเห็นเขาประสบความสำเร็จกลับรู้สึกว่าหน้าตาเขาดูดีจังนะครับมีโหงวเฮ้งมากนะคือถ้าคนทั่วๆไปเนี่ยรู้สึกว่าหน้าตาตัวเองไม่ได้เรื่องนะก็คงจะรู้สึกว่าอับอาย ไม่กล้าที่จะทำอะไรนะครับแต่แจ็คหม่าไม่ใช่แจ็คหม่าไม่สนใจนะครับก็เลือกที่จะพัฒนาตัวเองโดย ความเป็นครูที่เขามีเนี่ยก็ช่วยทำให้เขา ชอบการสอนรวมไปถึงการสอนตัวเองด้วยแจ็คหม่านี่ล้มไม่เป็นท่าเลยนะครับลองไปหาประวัติของแจ็คหม่าดูไม่ว่าจะไปสมัครงานเพื่อนๆไปกันหมดเลยมีแจ็คหม่าคนเดียวไม่ได้ ไปเข้ามหาลัยตั้งหลายที่เขาก็ไม่ได้นะครับสุดท้ายไปเป็นเลคเชอร์ให้กับ ขออภัยครับไปเป็น lecturer ก็คือเป็นคนสอนให้กับมหาวิทยาลัยชื่อดังหลายแห่งเลยทีเดียว เพราะว่าเขาพัฒนาความคิดครับเขามีความเชื่อมีฝันใหญ่มีความคิดเชิงบวกตรงนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ครับแต่เราอาจจะไม่ต้องมองสองคนนี้ก็ได้นะก็มีคนธรรมดาธรรมดาหลายคนที่ชีวิตดีขึ้นจากการที่เขามีกรอบความคิดที่พัฒนาได้นะครับ อย่างยกตัวอย่าง ตุ๊กกี้หรือโกติเนี่ย สองคนทั้งเตี้ยทั้งหน้าตาไม่หล่อไม่สวยแต่เขาก็มองว่าเขามีข้อดีคือเรื่องของความขำขันอารมณ์ดีแล้วก็การมองโลกเชิงบวกมองโลกเชิงบวกขออภัยวันนี้พูดผิดผิดขัดขัดเยอะเมื่อคืนนอนดึกไปนิดหนึ่งนะครับดูบอลก็จะเบลอๆขออภัยด้วยนะครับ เราก็จะเห็นว่าสองคนก็ประสบความสำเร็จนะครับดังนั้นเนี่ยการพัฒนา Growth mindset สามารถพัฒนาได้นะครับ ก็มีการวิจัยศึกษามาพบว่าสมองของคนเรา มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับก็คือว่ามันเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันแรกที่เราหายใจเนี่ยจนวันสุดท้ายที่เราหยุดหายใจ ก็หมายความว่าสมองเราเปลี่ยนแปลงได้จากการที่เราได้จากการที่เราฝึกมันนะครับ คือมีหลายคนแนะนำนะ เรื่องง่ายๆเลยก็คือพยายามนั่งสมาธิ วันละ10นาทีครับ แล้วก็พยายามฝึกทักษะการผ่อนคลายเพื่อให้คลื่นสมองมันปกติสงบแล้วก็เริ่มมองเห็นโลกตามความเป็นจริงมากขึ้นอันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆเลยนะครับถ้ามองแล้วมันก็เป็นหลักทางของทางตะวันออกก็คือเรื่องของสมาธิแล้วก็สติรวมถึงจิตใจนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ สำคัญนะและผมเชื่อว่ามันช่วยทำให้ เราสามารถพัฒนากรอบความคิดของเราได้ รวมไปถึงฝึกทำอะไรให้มันสำเร็จในเรื่องเล็กๆน้อยๆครับเช่นเราตั้งเป้าว่าเราจะวิ่ง วันละ10กิโลก็อาจจะเริ่มต้นว่าเดือนเนี่ยวิ่งสัก10นาทีก่อน นะเดือนถัดไปก็เพิ่มเป็น15 20สัก3เดือนเราก็คงจะได้นะครับวันละ10กิโลแค่นี้เองครับคือการพัฒนา Growth mindset โดยทำเรื่องของ เรื่องใหญ่ๆ นะครับด้วยความสำเร็จเล็กๆน้อยๆมันก็สามารถทำได้ เผอิญมีโอกาสไปฟัง YouTube ของคุณจีน่าฟูนะครับก็ เป็นนักพูดที่เก่งมากเลยนะครับรวมถึงเรื่องของสตูดิโอที่จัดทำ YouTube ผมว่าขั้นเทพเลยสื่อสารง่ายเข้าใจดีมากๆครับคุณจีน่าบอกไว้ว่าการพัฒนา ตัว mindset ของเราให้เป็น growth เนี่ยก็คืออันดับแรกก็คือให้ ฟังครับ ฟังใครฟังตัวเราเองนี่แหละว่าตอนนี้สิ่งที่เรากำลังพูดกำลังคุยกับตัวเราเองเนี่ย มันเป็น growth mindset หรือว่ามันเป็น fixed mindset พอมันเป็น fixed นะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าให้เราสับสวิตช์เปลี่ยนจาก fix ให้มันกลายเป็น growth เช่นสมมุติว่าโอ้โหวันนี้ไปพูดมาเป็นวิทยากรคนไม่ขำเลยว่ะ ก็บอกเอ้ยไม่เป็นไรมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ที่นี่คือเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ชอบแนวเราแต่ก็ไม่ใช่ว่าที่อื่นจะไม่ชอบแนวนี้ คิดในแง่ดี วันนี้ไม่ขำเว้ยเดี๋ยววันหน้ามาเนี่ยเราจะต้องทำการปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมนะ แค่นี้เองหรือบางทีอาจจะมองว่าวันนี้มีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการในการที่จะพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของ mindset ได้เช่นเดียวกันครับ โอเคเอาละก็วันนี้ผมเตรียมเรื่องนี้มาสั้นๆนะเกี่ยวกับการพัฒนาเรื่องของ mindset ก็หลายๆท่านที่ฟัง podcast อันนี้ผมก็เชื่อว่าส่วนใหญ่เป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานเป็น Safety Officer หรือเป็นคนในวงการที่ต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยนะครับก็ลองดูนะว่าทุกวันนี้ ในการทำงานของเราเนี่ยมันมีการกระทบกระทั่งรวมถึงมีคนที่ไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยนะแล้วเราจะนำเรื่องของ mindset ที่ฟังไปเมื่อสักครู่เนี่ย มาพัฒนากรอบความคิดของเรา รวมถึงพัฒนาคนอื่นได้อย่างไรนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม The Safety Coach Podcast ขอทุกท่านทำงานด้วยความปลอดภัยพฤติกรรมความปลอดภัยสร้างได้สวัสดีครับ